หัวยุ่งครับ เพิ่งเสร็จงาน แวะกินข้าวต้ม นายชัยนครชัยศรีครับ
อ่ะ
ตรงข้ามกับ บีนังนครชัยศรีขาเข้ากรุงเทพครับ ข้างทางนี่แหละครับ ก็ ยำไข่เค็ม
ส่งจากรถทุกวัน
ก็
ค่อยๆไปดีแล้วก็เสร็จดีกว่า แล้วก็เราช่วยกัน
ไส้ตันทอดกระเทียม
คุณต้องไป ต้อง
ครับ ซุปเปอร์ครับตีนไก่ต้มครับ ก็ แกงไฟแดงครับ
นะ
ได้อยู่ครับ
ไม่เคยใส่ย่าง ไม่ได้ใส่
ตีนครับ อร่อย ของโปรด
ที่ขนม